ทีนี้มองไปในเรื่องของมุมการปฏิบัติภาวนาเพื่อการหลุดพ้น ถ้ามีใครสักคนอยากหลุดพ้นแล้ว ไม่อยากได้แล้วอะไรต่ออะไรฉันไม่เอา อยากหลุดพ้นทำยังไง ง่ายๆคือการละความเพลิน นันทิแปลว่าความเพลิน เราคอยละความเพลินเรื่อยๆ ละความเพลินเรื่อยๆแล้วตั้งจิตอยู่กับกาย นะ ทำแค่นี้หลุดพ้นได้แล้ว นะ จิตใจเราจะสงบไปเรื่อยๆนะการละอารมณ์ของเราจะเร็วขึ้นโกรธเกิดมาปุ๊บไว ละเลย รู้ลมหายใจเข้าไว้ดีใจเกิดขึ้นมาปุ๊บวางรู้ลมหายใจเข้าไว้ นะ นี่มรรควิธีนี้การละนันทิ เร็วที่สุดไวที่สุดแล้ว เป็นการละภพละชาติ นะอย่างรวดเร็ว นี่เราทราบมรรควิธีไว้ และเครื่องวัดสอบใน การภาวนาผู้เจ้าให้ใช้ความเร็ว ในการละทิ้งอารมณ์เป็นตัววัด นะ ว่าเราละความพอใจไม่พอใจได้เร็วไหม ตรัสไว้กับพระอานนท์นะ ถ้าเราละได้เร็วดุจกระพริบตาผู้เจ้าก็ชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ บอกอานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้น ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่ นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนะ ฝึกละไปเรื่อยๆนะ นั้นขณะที่โยมเนี่ย ประพฤติตามโอวาทของพระศาสดาคำสอนพระศาสดา ชีวิตของโยมจะดีขึ้นดีขึ้น นะความยึดมั่นถือมั่นของเราจะลดลง ความทุกข์ก็จะลดลงในชีวิต เมื่อความทุกข์ลดลงความสุขก็มากขึ้นโดยอัตโนมัติ นะ ความทุกข์เนี่ยมันมีเพราะความเข้าไปยึดถือ นะ ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ความทุกข์จะเกิดขึ้น ถ้าเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงของโลก ว่าร่างกายเรามีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา จิตใจก็มีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรอยู่คงที่ ดังนั้นเวลาโลกแปรเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็จะไม่เศร้าหมองไปตาม สิ่งที่มันแปรเปลี่ยน พุทธเจ้าจึงบอกถ้าเธอถอนความยึดมั่นถือมั่น ในขันธ์ห้าได้เนี่ยเมื่อรูปตายเธอจะไม่ตายไปตามรูป เมื่อวิญญาณดับเธอจะไม่ดับไปตามวิญญาณ เมื่อเวทนาสัญญาสังขารดับไปเธอจะไม่ดับไปตามสิ่งสิ่งนี้ นี่คือประโยชน์ของการถอนอุปทานความยึดมั่น ในขันธ์ทั้งห้า ซึ่งทุกคนเนี่ยมีสภาวะที่ไม่ตายเนี่ยอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ดันมามีอวิชชาคือความไม่รู้ มาพอใจขันธ์ห้าซึ่งมันเป็นของเกิดแก่เจ็บตาย ทำให้โยมต้องแก่เจ็บตายไปกับขันธ์ห้า และเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏนี้ตลอดกาลยาวนาน